ต่อไปขอเชิญนายกเทศมนตรีได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลขอเชิญครับ
กับผมนายวัชพล ปริสุทธิ์กุลได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสะเดาให้เข้ามาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองสะเดานั้น กระผมมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะดำเนินการพัฒนาเทศบาลเมืองสะเดาในด้านต่างๆเพื่อนำพาเมืองสะเดาไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เมืองสะเดาเมืองศูนย์กลางการค้าขายของอำเภอ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยกระผมและคณะผู้บริหารได้กำหนดแนวทางนโยบายในการพัฒนาเมืองสะเดาควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสมดุล โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เมืองสะเดาเป็นเมืองแห่งความสุขสำหรับการอยู่อาศัย มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดจากมลพิษ ประชาชนมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ดี มีสถานศึกษาที่ได้มาตรฐาน รักษาไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม ชุมชนมีความเข้มแข็ง พร้อมขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้พร้อมกันทุกชุมชน
เทศบาลเมืองสะเดา ภายใต้การบริหารการเมืองการปกครองโดยนายวัชพล ปริสุทธิ์กุล นายกเทศมนตรีเมืองสะเดา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาล 18 คน ด้วยความตั้งใจอย่างแน่วแน่ของนายวัชพล ปริสุทธิ์กุล นายกเทศมนตรีเมืองสะเดา ที่มีต่อประชาชนและเมืองสะเดา จะดำเนินการพัฒนาเมืองสะเดาในด้านต่างๆ เพื่อนำพาเมืองสะเดาไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การสร้างงานสร้างอาชีพ การศึกษา กีฬา รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของเมืองพหุวัฒนธรรม เข้าถึง ดูแล เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของชาวสะเดา รวมทั้งยังเข้าถึง รับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของทุกคนทุกช่วงวัย เพื่อนำมาพัฒนาเมืองให้สอดคล้องตามความต้องการของประชาชน รวมทั้งนำเทคโนโลยีในด้านต่างๆ ใช้ให้เกิดประโยชน์ การใช้จุดแข็งพัฒนาเพื่อต่อยอด ใช้จุดอ่อนพัฒนาเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพ ให้กับเมืองสะเดา การดำเนินงานได้รับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ สนับสนุนจากคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ส่วนราชการ เครือข่ายต่างๆ และที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเมืองสะเดา สอดคล้องกับนโยบาย และยุทธศาสตร์การบริหารงานที่กำหนดไว้ ด้านการพัฒนาและส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐาน ก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมคูระบายน้ำ ในพื้นที่ที่เป็นถนนลูกรัง ซ่อมแซม ปรับปรุงถนนที่ชำรุด ก่อสร้าง ปรับปรุงซ่อมแซมคูระบายน้ำ ซ่อมแซมระบบไฟส่องสว่างในทุกชุมชน ด้านการพัฒนาและส่งเสริมการศึกษา กีฬาและนันทนาการ สนามเด็กเล่นเพื่อน้อง เพิ่มเติมปรับปรุงสนามเด็กเล่น สร้างพื้นที่กิจกรรมสำหรับครอบครัว ลานกิจกรรมดนตรีศิลปะ พื้นที่แสดงออกของเยาวชนและประชาชน จัดประกวดภาพถ่าย ภาพวาด ดนตรี ระบบการศึกษาด้านภาษาต่างประเทศ นำโปรแกรมการเรียนการสอนหลักสูตรภาษาอังกฤษ Embark ในระดับปฐมวัย และหลักสูตร EMP ส่งเสริมกีฬาทุกประเภท เพื่อให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิต แก้ไขปัญหาสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ติดตามแก้ไขปัญหา ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จัดหาวัคซีนป้องกันโควิด-19 จัดตั้งศูนย์พักคอย ติดตามผลผู้ติดเชื้อ เปิดครัวจิตอาสา มอบเจล แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และได้รับการสนับสนุนวัคซีนจากภาคเอกชน จนสถานการณ์คลี่คลาย ควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออก จัดแผนฉีดพ่นละอองฝอย ULV ฉีดพ่นหมอกควัน กำจัดลูกน้ำยุงลาย ในชุมชน โรงเรียน วัด มัสยิด และสถานที่ต่างๆ ควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ควบคุมการขยายพันธุ์ของสุนัขจรจัด สนับสนุนก่อตั้งศูนย์ซ่อมสร้างสุขชุมชน ศูนย์กลางการซ่อมแซมกายอุปกรณ์ รถเข็น เตียงผู้ป่วย ไม้เท้า เพื่อผู้พิการ ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศูนย์สร้างสุขชุมชน ฟื้นฟู กายภาพบำบัดให้ผู้ป่วยที่จำเป็น โดยไม่ต้องไปโรงพยาบาล ส่งเสริมสนับสนุนโครงการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง อำนวยความสะดวกโดยเข้าเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง พร้อมทั้งให้คำแนะนำ คำปรึกษา และตรวจสุขภาพเบื้องต้น โรงเรียนผู้สูงอายุจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาสุขภาพกาย สุขภาพจิต ให้มองเห็นคุณค่าของตัวเอง ด้านการพัฒนาและส่งเสริมสวัสดิการ มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้ผู้พิการ บริการทำบัตรประชาชนให้ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พัฒนาศูนย์ CCTV 24 ชั่วโมง เพิ่มเติมกล้องวงจรปิดทางเข้าออกเมืองสะเดาและชุมชน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กู้ชีพกู้ภัย จัดระบบเตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมง ด้านการจัดการความสะอาดและสิ่งแวดล้อมยั่งยืน โครงการปลูกต้นไม้ ปลูกจิตสำนึก เพิ่มพื้นที่สีเขียวในพื้นที่โดยการปลูกต้นไม้ในสถานที่ต่างๆของเมืองสะเดา สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับชาวสะเดา ปรับภูมิทัศน์รอบเมืองสะเดา บริหารจัดการขยะมูลฝอย ขยายบ่อฝังกลบขยะในระยะที่ 3 เพื่อรองรับปริมาณขยะที่มีเพิ่มมากขึ้น ศึกษาโครงการพลังงานไฟฟ้าระบบปิดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการนำขยะเก่าในบ่อฝังกลบ เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า คัดแยกขยะต้นทาง ถังขยะอันตราย ถังขยะเปียก ถังขยะชีวภาพแบบฝังดิน ผลิตน้ำหมักชีวภาพ ผลิตปุ๋ยสามสหายจากขยะอินทรีย์ ผลิตดินปลูกสามสหาย สนับสนุนการประเมินการพัฒนาคุณภาพ การบริหารด้านสิ่งแวดล้อม เมืองสิ่งแวดล้อมคู่อุตสาหกรรมเชิงนิเวศ จนได้รับเหรียญรางวัลในระดับเหรียญทองจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการท่องเที่ยว สนับสนุนส่งเสริมโครงการพุทธอุทยานเขาเล่ สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิพุทธอุทยานเขาเล่ สร้างองค์พระใหญ่ให้แล้วเสร็จ ปรับภูมิทัศน์โดยรอบเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว โครงการอพสท.ดำเนินงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น และป่าปกปักเขาเล่ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่แห่งการเรียนรู้ทางธรรมชาติ ศึกษาพืช สัตว์ และชีวภาพต่างๆ ที่มีในพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์คใหม่แห่งเมืองสะเดา สร้างจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูป สร้างจุดเด่นให้เมืองสะเดา เศรษฐกิจชุมชน อบรมทักษะ เสริมอาชีพ สร้างรายได้ ทั้งด้านการทำอาหาร เกษตรกรรม วิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนตั้งศูนย์ศึกษาดูงานในพื้นที่สะเดา ทั้งกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง สร้างงาน สร้างอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชน ตลาดสดสะอาด ศูนย์อาหารน่าซื้อ ทำความสะอาดทุกวัน ลดจำนวนหนู ติดไฟส่องสว่างเพิ่มเติม พื้นตลาดไม่ลื่น ปลอดภัย ด้านการพัฒนาและส่งเสริมศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นของชาวสะเดา พิธีทำบุญตักบาตร มอบสิ่งของในช่วงเดือนแห่งการถือศีลอด เดือนรอมฎอน งานประเพณีลอยกระทง งานประเพณีสงกรานต์ เทศกาลตรุษจีน รางวัลที่ได้รับ เมืองสิ่งแวดล้อมคู่อุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ระดับเหรียญทอง โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารการจัดการที่ดี รางวัลคุณภาพและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานของภาครัฐ ระดับยอดเยี่ยม AA การดำเนินงาน การบริหารงานเป็นไปตามแนวทางข้อกำหนด และนโยบายที่วางไว้ ตามที่ให้คำมั่นสัญญาต่อพี่น้องประชาชน โดยกลั่นกรองมาจากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น และความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวสะเดา และเป็นไปตามภารกิจของเทศบาล ภายใต้ข้อกำหนดกฎหมายที่กำหนดเพื่อพัฒนาท้องถิ่น พร้อมทั้งความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการร่วมแก้ไขปัญหาและดำเนินโครงการต่างๆ ให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาเมืองสะเดา ให้เจริญก้าวหน้าบรรลุตามนโยบาย และเกิดผลในทางปฏิบัติ โดยยึดถือเอาประโยชน์สุขอย่างแท้จริงของพี่น้องประชาชนชาวสะเดาเป็นสำคัญ พร้อมทำหน้าที่เพื่อพัฒนาเมืองสะเดาให้เป็นเมืองน่าอยู่ และเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนต่อไป
กระผมและคณะผู้บริหารมีความมั่นใจที่จะพัฒนาเมืองสะเดาให้เจริญก้าวหน้า บรรลุตามนโยบายและบังเกิดผลในทางปฏิบัติโดยยึดถือเอาประโยชน์สุขอย่างแท้จริงของพี่น้องประชาชนชาวสะเดาเป็นสำคัญขอบคุณครับ